สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้มาแบ่งปันภาพสวยๆ ของพ่อพันธุ์ทั้งโคเนื้อและก็โคนมในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ Lert Farm ได้ไปถ่ายทำแล้วก็เยี่ยมชมมาค่ะ เชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะฟาร์มวัว การเลี้ยงวัว ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ในการเลี้ยงวัวก็จะมีทั้งฟาร์มโคนมแล้วก็ฟาร์มโคเนื้อค่ะ ก็มีหลายๆฟาร์มที่ก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงโคนม ก็หันมาเปลี่ยนเป็นเลี้ยงโคเนื้อค่ะ สำหรับการเลี้ยงโคเนื้อในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นิยมใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงค่ะสำหรับการเลือกพ่อพันธุ์ใช้คุมฝูงในแต่ละฟาร์มก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละฟาร์มค่ะ ส่วนพ่อพันธุ์ที่เห็นนะคะ ก็จะมีที่นิยมก็จะเป็นสายพันธุ์ลิมูซีน สายพันธุ์ซิมเมนตาล แล้วก็สายพันธุ์แองกัสค่ะ สำหรับวัวสายพันธุ์นมนะคะ ที่เห็นส่วนมากในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์บราวน์สวิสค่ะ สำหรับที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงชนิดพิเศษค่ะ เป็นสายพันธุ์เก่าแก่ดั้งเดิม คือสายพันธุ์โฮกแลนด์หรือว่าไฮแลนด์ค่ะ เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองค่ะ ที่จะเป็นนิยมเลี้ยงเฉพาะกลุ่มค่ะ อันนี้ Lert Farm ก็ได้ไปถ่ายทำคลิปมาหลายครั้งนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ สายพันธุ์แองกัสกำลังเป็นที่นิยม และเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ จะเห็นได้ว่าหลายๆฟาร์มเปลี่ยนพ่อพันธุ์คุมฝูงมาเป็นพ่อพันธุ์แองกัสเพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับการทำฟาร์มวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หากฟาร์มไหนไม่ต้องการที่จะมีพ่อพันธุ์เอาไว้คุมฝูงตลอด ก็สามารถหาเช่าพ่อพันธุ์คุมฝูงได้ค่ะ ซึ่งอัตราของราคาค่าเช่าก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนของแม่พันธุ์ที่มีอยู่ในคอกค่ะ เป็นการเช่าแบบเหมาทั้งคอกค่ะ สำหรับข้อดีของการใช้พ่อพันธุ์แบบเช่า ก็เพื่อเป็นการป้องกันสายเลือดชิดค่ะ ซึ่งในแต่ละปีสามารถเปลี่ยนพ่อพันธุ์ได้ทุกๆปีค่ะ สำหรับพ่อพันธุ์คุมฝูง สามารถอยู่ประจำการได้ในแต่ละฟาร์มประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ หลังจากนั้นจะต้องเปลี่ยนพ่อพันธุ์ตัวใหม่มาทำหน้าที่ค่ะ เพื่อป้องกันสายเลือดชิดค่ะ สำหรับการผสมเทียม ส่วนมากจะใช้ในระบบของฟาร์มโคนมค่ะ สำหรับฟาร์มโคเนื้อ นิยมใช้พ่อพันธุ์คุมฝูง เพื่อเป็นการง่ายในการจัดการบริหาร เป็นการง่ายในการจับสัดค่ะ สำหรับอายุของการใช้งานของพ่อพันธุ์นั้น ไม่สามารถบ่งบอกได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะ แล้วก็สภาพสุขภาพของพ่อพันธุ์ในแต่ละตัวค่ะ สำหรับแม่พันธุ์นั้น มีบางฟาร์มเล่าให้ฟังว่า แม่วัวสามารถให้ลูกได้จนอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าฟาร์มแต่ละฟาร์มก็จะไม่เหมือนกันค่ะ พ่อพันธุ์คุมฝูงหนุ่ม เพิ่งมาประจำการได้ประมาณไม่กี่เดือนค่ะ ก่อนเก่านะคะ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มโคนม หลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม ปี ก็ได้เปลี่ยนจากโคนมมาเป็นโคเนื้อ เนื่องจากผลผลิตแล้วก็รายได้จากโคนม มีต้นทุนที่สูงแล้วก็ราคาที่ต่ำ ชาวนาก็เปลี่ยนมาเลี้ยงเป็นโคเนื้อโคขุน โคลูกวัวแทนค่ะ สำหรับในการเลี้ยงโคของฟาร์มนี้จะเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติ เป็นลักษณะของโคต้นน้ำ กลางน้ำ แล้วก็ปลายน้ำค่ะ ในการเลี้ยงวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขาจะมีอยู่ประมาณ สาม ระยะค่ะ ก็คือระยะของเนื้อลูกวัวก็คือ สิบเอ็ด เดือนจนถึง สิบสอง เดือน อันนี้ก็คือจะต้องส่งออกค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นระยะอยู่ที่ปีครึ่ง อันนี้ก็เหมือนกับเขาเรียกว่าเนื้อวัว แล้วก็จะมีระยะอีกระยะหนึ่งก็คือขุนจนถึง สองถึงสาม ปีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของตลาดค่ะ อันนี้คือเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับฟาร์มนี้นะคะ เป็นฟาร์มที่อยู่บนเนินเขาค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นฟาร์มที่เรียกว่า Natura Beef เป็นการเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติ เป็นการเลี้ยงวัวในระยะของเนื้อลูกวัวค่ะ ซึ่งมีราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะ สำหรับฟาร์มนี้มีพ่อพันธุ์คุมฝูงหนึ่งตัวค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีแม่วัวตั้งหลายแม่ก็ตามค่ะ แต่ละฟาร์มจะมีพ่อพันธุ์คุมฝูงแค่หนึ่งตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ Lert Farm หวังว่าคงจะเป็นแนวทาง แรงบันดาลใจ กำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังเลี้ยงวัว แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ